ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแต่งหล่อให้กับหมวกกันน็อก FUSE Helmet นะครับผมซึ่ง FUSE ตัวนี้ จะเป็นรุ่น NRX นะครับผมจะเป็นตัวใหม่ที่มีสปอยเลอร์ ปกติแล้วกระจกที่ให้มามันจะเป็นสีชานะครับ สีจะออกประมาณนี้ เราสามารถแต่งหล่อให้มันโดยการเอาสีประหลอดมาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูซึ่งหมวกตัวนี้มันเป็นที่นิยมมากสำหรับเด็กน้องๆวัยรุ่นนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเบาซึ่งตัวนี้น้ำหนักมันจะเพียงแค่ 1,130 กรัมนะครับผมที่มีมาตรฐานมอก.ซึ่งเป็นหมวกกันน็อกที่เป็นทรงเล็กนะครับแล้วก็สายรัดคางที่เป็นแบบกิบล็อกนะครับ วิธีการเปลี่ยนชิลนะครับผมให้เรายกกระจกขึ้นก่อน แบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูที่สลักล็อกตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปทางขวาเลื่อนไปด้านหลังเห็นไหมครับสลักล็อกมันจะกดล็อกตัวชิลออกมาได้ ใช้มือนะครับผมค่อยๆแงะออกมา นี่นะครับให้ดูสลักล็อกอีกทีนึงมันเป็นแค่แบบเลื่อนนะครับผมมันจะมีตัวเขี้ยวมันตัวล็อกชิล แค่นี้เลยนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับผมอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน เลื่อนมาด้านหลังนะครับ มันจะยากหน่อย แบบนี้นะครับผมตัวชิลก็จะหลุดออกมา ซึ่งตัวนี้มันคือตัวแบบเดิมๆที่ติดมากับหมวกนะครับ ต่อไปผมจะใส่เป็นตัวชิลลุงซึ่งตัวเนี้ยมันจะใช้ตัวชิล ตัวเดียวกับตัว Rider R1 Rider R1 เมื่อก่อนจะเป็นมีสีชากับประหลอดเหมือนกันซึ่งสามารถใช้ด้วยกันได้ วิธีการนะครับผม วางชิลลงไปในลักษณะของยกขึ้นนะครับแบบนี้นะ ให้เราเกี่ยวด้านหลังก่อน เกี่ยวด้านหลังก่อนให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ พอเสร็จแล้วเราดันสลักล็อกไปด้านหลังอีกทีนึงแล้วก็กดด้านหน้าให้มันเข้าแล้วก็ปล่อยสลักล็อก นี่นะครับจะดังแกรก เขายังไม่เข้าเห็นนะอีกทีนึงนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ให้ดันชิวลงมาหน่อยนึงนะครับดันชิวลงมาหน่อยนึง แล้วก็ปล่อยถ้าล็อกแล้วสลักตัวล็อกมันจะปิดตรงนี้พอดีครับ เรากำลัง test ยกขึ้นยกลง อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ เสียบสอดเข้าไปด้านหลังก่อน เอาชิวลงมาหนึ่ง step ก่อนเห็นคล้องไปด้านหลังละ เสร็จแล้วด้านหน้า ดึงสลักไปด้านหลังแล้วก็กดตัวชิวลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันล็อกตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือ แต่งชิวลงให้เรียบร้อยลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะหล่อขึ้นเป็นกอง โดนแสงดูนะครับ เห็นไหมครับ สีก็จะออกประมาณนี้แหละ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ